สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ
พี่กดครับผมวันนี้นะเราไม่ค่อยสบายนะครับผมพี่นุ้ยนะชวนมาทอดแหอีกแล้วนะครับผมพี่กดเลยไม่รู้จะทำไงนะครับผมก็เลย ให้แค่แงนะผมมาทอดให้วันนี้นะเนื่องจากเจ็บคอมากเลยครับทุกคน
มันเกี่ยวอะไรทอดแหเกี่ยวอะไรกับเจ็บคอ
เป็นหวัดไงไม่สบายไม่มีแรง
ไม่ใช่พี่กดทอดไม่เป็นอยู่แล้วจากทุกๆคลิปเคยเห็นแล้วว่า วิธีการทอดแหของพี่กดทอดไม่บาน ฮะ โน่นนะคะ ไงคะเดินมาแล้ว บอกว่าแหโคตรหนักอย่างใหญ่นะคะนี่นี่นะคะตอนนี้แค่สแงะบน บอกว่าแหหนักมาก อันนี้ไม่ใช่แหของเราใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ของเรา
ของเราหายไปไหนแห
ไม่รู้พี่นุคุงเอาไปแล้วมั้ง
เออพี่นุคุงสงสัยพี่นุคุงจะเอาแหไปแล้ว
จริงๆแม่แหนะก็เป็นของพี่นุคุงเนี่ยเขามาไว้ให้เราก็เป็นของเราแล้วมาเอา
เออ แล้วพอเราไม่อยู่
เออมาเอาไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็เป็นของพี่นุคุงอย่างเดิม
ใช่เอ้านกหายไปไหนจะทอดนกสักหน่อย
อ๋อ โอ้โหเนี่ยค่ะคือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วตอนนี้ก็มีนกมาเล่นน้ำนะ ริมๆนะคะ
ก็ นู่นน่ะนกจับกลุ่มอยู่นู่น
ใช่นกจับกลุ่มอยู่นู่นแต่ว่า
อันนี้เราไม่ได้มาทอดนกนะ
ฮะ
เราไม่ได้มาทอดนกนี่ดูแหซะก่อน
แหยาวมาก
นะครับ แหยาวมากนะครับนี่ยังใหญ่
ยังใหญ่ยังโต
นี่ ตาถี่ด้วยจะบอกให้
หุยปลาเล็กก็ได้คราวนี้
น้องๆ ต้องรอดู
ปลาเล็กก็ได้อยู่แล้ว
ฮะ
ปลาเล็กได้อยู่แล้ว
เออครับ
เฮ้ยแต่เราเอาปลาใหญ่ดีกว่าเนาะ
เอาไปใหญ่เออมันก็ได้เกาะที่เรายึดไว้นั่นน่ะ
เกาะน้อยที่เราทำการยึดไว้แล้วนะคะ
ตรงนี้ไม่มีปลาแล้วเนี่ยนิ่งกิ๊บเลยเห็นไหม
ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีปลาแล้วน้ำแห้งหมดแล้วนะคะเราจะต้องไปบุกเบิกเกาะน้อยของเราตรงนู้นนะคะ
ใช่
ทอดดีๆนะแค่แงะวันเนี้ย
ว่า
เราไม่เอากระเป๋าอย่างที่ออกข่าวนะครับ
อ่ะ เราไม่เอากระเป๋าอย่างที่เขาออกข่าวแชร์กันนะ
กระเป๋าอะไรวะ
กระเป๋าเดินทางอย่างนั้นเราไม่อยากได้นะ
ฮะจะมีเหรอ
โอ้โห
ไม่มีหรอกมั้ง
แต่ดีนะเขาดักไว้ตรงนู้นได้ก่อนนะไม่งั้นคงจะเลยมาหาเราอะ
อ๋อเขาดักแล้ว ดักไปแล้ว
ใช่ไม่งั้นกระเป๋าเดินทางคงจะเลยมาหาเราอะ
วิธีการเก็บแหนะพี่กดอะทอดไม่เป็นนะต้องใช้พี่แค่มาทอดเรื่อยนะ นี่ครับโน่นโน่นที่วิ่งทู่ๆนั่นคือปลานะครับ
ที่ยืนหัวทื่อเนี่ยพี่กด นู่นไงนู่นไงน้ำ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 อยู่นั่นไง เย่เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า แหที่ด้วยวันนี้ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยคมเนี้ยลองแหใช่ไหมแหมันแห้งใช่ไหมเมื่อกี้
ล้างแห
อ๋อเขาเรียกล้างแหเหรอ
อืมหนักมาก
แหใหญ่กว่าเก่าเยอะเลย
นี่นะครับมันเต็มมือพี่นุ้ยเนี่ยเต็มมือนะ
มันล้นใช่ไหม
มันล้นมือใหญ่โพดมันต้องคนมือใหญ่ๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรความพยายามนะครับ
โอ้โหพกน้ำมากินด้วยเนี่ย
อ่าต้องอย่างนั้นครับ นี่วิธีการแบ่งแหนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฝาก ใครที่ทำไม่เป็นนะครับนี่จับออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาเข้าปีกแบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับตรงนี้นะครับเราจะจับเหวี่ยง นี่ครับเอามาแบ่งให้เท่ากัน สามส่วนเนี่ยแบ่งมา แบ่งมาให้เท่ากันนะครับ ก็อันนี้ เก็บมาให้หมดแล้วก็เหน็บอย่างนี้นะครับตัวลักษณะแบบนี้ครับมา
คราวนี้ได้แน่อยู่หัวมุมเกาะเลย โอ้โห โอ้โห
แหมันหนักมาก
เวียงไม่ค่อยไหวใช่ไหม
ถ้าแรงพี่กดนะโอเคเลย
แต่ว่าพี่กดหวานไม่เป็นไง
ไม่สบาย
พี่กดบอกไม่สบาย
เนี่ยถ้าเมื่อก่อนนะจะมีปลาเล็กๆอ่ะปลาซิวอ่ะ วิ่งเต็มหมดซ่าซ่าซ่าเลยน้ำมันแห้งเยอะมากมัน
อืมอากาศมันร้อน
ใช่
ส่วนมากปลามันจะหลบอยู่ใช่ไหม
ใช่มันจะหลบอยู่
หลบอยู่ในพง
หลบอยู่ชายป่าอย่างนี้ไง
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า
จะมี
จะมีอะไรให้เราตื่นเต้นหรือเปล่า
จะมีปลาไหม จริงๆมันต้องมีปลาเล็กมั่งนะ
ไม่น่ามีนะมีแวว
ไม่เห็นมีปลาอะไรเลย
อืมฉันนั่งดูทอดแหอยู่ริมตลิ่ง
ไม่มีปลาวิ่งอะเฮ้ย แต่มันตัวน้อย
แปลกใจจริงหนอปลาไม่มีในแหเลยแปว
ใช่ป่ะพี่กด
แปว เล่นมากไม่ได้เจ็บคอ
โอ้ยมีมีโอ้ยลงน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นไงหลุดไง
โอ้ยนี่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 
นี่ไงเฮ้ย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 จับให้ดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไม่ทันแล้ว
จับให้น้องดูซะหน่อยว่าไม่ใช่ขี้ขี้
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ได้ปลาด้วยนะครับได้ปลานะครับเราจะเออเราจะกั้นบ่อไว้ก่อนนะครับให้น้องได้ดูนะครับเดี๋ยวปลาจะตายซะก่อน นะครับ นี่ครับ
อืมอ่า
เห็นปลาไหมพี่นุ้ย
เห็นเห็นเห็น
อ่าอันนี้ถือว่า สำเร็จนะ นี่นี่ปลา
ได้แล้วหนึ่งตัว
พี่กด
นู่นนู่นได้อีกหนึ่งตัวแล้ว
พี่กดเร็วๆเดี๋ยวตาย
เร็ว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 
ตัวขนาดนี้เราจะไม่เอาไปทำอะไรกินนะครับ
เล็กเกินอุ้ยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยทอดกรอบอร่อยมากเลยนะ
โอ้โหพี่นุ้ยแม่งพูดซะน้ำลายแตกเลยบอกว่าเราจะ
ได้สองตัวโอ้ยเอ้ยปลาออกแล้วปลาออกแล้ว
อ่าฉายให้น้องๆดูชัดๆหน่อย
ปลาอย่าออกดิปลาอย่าออกดิ
นี่ครับปลาตัวขนาดนี้ปลาสร้อยนะครับ ปลาสร้อยปลาซิวปลาสร้อยครับก็นี่นะครับ
น้ำเริ่มน้ำเริ่มใสแล้ว
น้ำเริ่มใสแล้ว นี่ครับปลา ปลาซิวปลาอะไร
สองตัว
เขาเรียกปลาอะไรปลาสร้อย
ปลาสร้อยปลาสร้อยปลาสร้อยปลาซิวมันต้องอยู่ในนา
เนี่ย
เออนี่ปลาสร้อย
นี่ปลาสร้อยนะครับก็ตัวจะสวยมาก
โอ้โหเด้งลงแล้ว
นี่ครับ ครับตัวสวยมาก นะครับ นี่อันนี้ถ้าไปต้มยำหม้อใหญ่ๆนะ
ซดน้ำ
ซดน้ำครับ
ปลาไม่ต้องกินไงซดน้ำเอาดูพี่กดอะ
ใส่หม้อเบอร์ห้าสิบนะครับเอาน้ำใส่เอาปลาตัวนี้ใส่นะครับผมกินได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้ ได้ทั้งหมู่บ้านเลยไม่เอาไม่เอาเราจะปล่อยนะครับปล่อยแล้วกันเนาะพี่นุ้ย
ใช่ปล่อยเลย
อ่าปล่อยไปเลยนะครับ
นี่นะคะ
อ่านี่ครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมก็ ตัวมันน้อยไม่พอธรรมชาติของเราเนี่ยมันสวยงามดีอยู่แล้วอย่าปล่อยให้ธรรมชาติของเราเนี่ยอย่างนี้ครับเป็นธรรมชาตินั่นดูโน่นนะครับขยะนะครับอย่างนั้น อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะครับก็เราเราเห็นนะครับเราก็จะต้องทำการเก็บขยะเพื่อที่จะเอาไปทิ้ง ในถังขยะข้างบนแถวบ้านเรานะครับพี่นุ้ย
ไปจัดการเก็บขยะทิ้ง
ทอดแหแล้วกันเพราะว่า น้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้
นี่นะครับผมระยะสองร้อยยี่สิบหลานะครับ
ก็เราก็จะ
ดูว่าระยะเหวี่ยงของ คันชักคันส่งของเรานะครับผมลูกจะชักถึงหรือเปล่านะครับผมหรือลูกจะแป้วนะครับ
โอ้โห ไกลมากนะครับน้ำลึกหรือเปล่าไม่รู้
น้ำลึกหรือเปล่า
ก็ยังไงครับเราเราก็ถ้าน้องๆนะครับถ้าไปเที่ยวนะครับหน้าร้อนนะครับแบบนี้ถ้าเจอขยะนะครับยังไงก็ต้องเก็บ
ใช่ครับผมเพราะว่า
กลับ ขึ้นฝั่งให้ได้
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้งนะครับ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหเริ่มลึกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
พี่กดลึกแล้ว
พี่โกด
โอ้ เริ่มลึกแล้ว ทอดเลยกัน
ทอดเลยแล้วกัน
ทอด ทอดไม่ถึงพี่กด เก็บแล้วกัน เอาเก็บแล้วกัน เอา เปียกน้ำซะงั้น
ไก่มันช่าง
โอ้โหสีผมพี่กดอะโคตรแจ่มอะ
อย่างที่บอกแหมันใหญ่
หวานไม่ได้ครอบเลย
ยังไม่ถึง
นี่ครับเราลองตีลังกากลับหลังดูนะว่ามันตีได้ป่ะ หน้าก่อนหน้าก่อน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์เตียงกา
ที่ตีลังกาได้ด้วยฮะ
กลับหลังดิกลับหลังเอากลับหลัง
โอ้หักเลยมั้ง
เอาเฮ้ยพี่กด
แม่งได้ยินในหูแล้วตับ
เร็วๆอย่าลีลาเก็บขยะขึ้นมาทิ้ง
ใครเอามาเล่นน้ำมึงเล่นน้ำมึง
วันนี้เราทอดแหได้ปลาสองตัว
ใช่ครับ
ปลาตัวโคตรใหญ่อะ
ก็เราจะปิดคลิปกันเลยดีไหมพี่นุ้ย
ไปเราจะทำการ ขนของกลับบ้านกันแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรเลยวันนี้นะคะ
พี่นุ้ย
อืม
มีอะไรจะบอก
ว่า
มันไม่ใช่ขยะเปียก
ขยะเปียก
มันไม่ใช่ขยะเปียกนะครับผม
มันเป็นขยะอะไรวะ
ไม่รู้อะแต่มันไม่มีกลิ่นอะ
ลองดูดิใครที่เขาทิ้งบนสะพานเปล่าวะ
เฮ้ยทุกคนครับ มันเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ Kfc นะ เหมือนจะเป็นน้ำปลาใส่แก้วไว้นะครับผมนี่ครับผมน่าจะเป็นน้ำปลา
ฮะ
น้ำปลาอะไรของมึง
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลา โอ้ขยะมัดถุงไว้ยังดีนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อันนี้อะไรพี่กด เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ผมว่าเขาทิ้งกล่องผิดแล้วครับทุกคน
อะไรมันคืออะไรพี่กด
น่าจะเป็นไก่ Kfc ครับยังมีบินอยู่ด้วยนะครับผม
เฮ้ยมีกระดาษทิชชู่ด้วยนะ
โอ้เช็ดปากพอดีเลย
ไม่ยัดหาไปแล้วหรือเนี่ย
โอ
ว้าว้ เฮ้ย
เป็นไปได้ไงครับทุกคน
ว้าว มันไม่ธรรมดา นะครับโอ้มีอะไรเนี่ยวิ่งแซบเฮ้ยพี่กด บูดหรือยัง
มันบูดเปล่า
ไหนลองชิมก่อนนะครับ
ฮะ เต็มปากเต็มคำนะครับ
อือหือ
ไม่บูด
ฮะ ไม่บูดด้วย โอ้งามไส้ของใครวะเนี่ย
อือหือ เขาเล่นของหรือเปล่า
ใครใส่ เขาใส่ยาอะไรมาพี่กดตายก่อนนะ
กินแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ
หนูลองยาครับ
ฮะ
หนูลองยา
โอ้ยอดอะ
อือหือ
พี่กดแม่งแน่นอนจริงๆอะอุ้ยอันนี้มัน
น้ำปลา
น้ำปลาที่ไหนเป๊ปซี่ น่าจะละลายหมดแล้วนะ เนี่ย
ฮะ
เอาแล้วทำไมมันยังเป็นถุงอย่างนี้อยู่เลยอะ
อือ
ทำไมพี่กด โอ้โห โอ้โหลูกทุ่งมากอะครับน้องๆสุดยอด <laughs> สุดยอดเลยน้องๆ
อือหือ
โอ้โห โอ้โห
เป๊ปซี่ของจริง
ของจริงครับเลอนี่นะ
มีเลอเบอร์เบอร์ด้วยนะครับ
อืม
ตอนนี้นะคะพี่นุ้ยก็ไม่รอช้าแล้ว
ถ้ารอช้าจะเป็นยังไง
ไม่ได้กินไง
เฮ้ยเขามีซอสให้ด้วยนะเนี่ย
นี่นะคะนี่
โอ้โหซอสพริก อันนี้เป็นซอสพริกอันนี้ซอสมะเขือเทศ พี่นุ้ยจะเอาอะไร
อ่ะแค่ทางไงกินไม่เผ็ดอ่ะไม่เผ็ดต้องกินอันนี้
ไม่เอา แค่ถ้าแง่ไอนะครับไม่กิน
ไม่ได้กินอันนี้ มันจี๊ดจ๊าดขึ้นมาหน่อย
ขอลองชิมหน่อย
กินได้เหรอเนี่ยมันบูดหรือเปล่าดูกันดีๆนะ
ไหนลองลองฉีกให้หน่อยว่าเป็นไง
ซอสพริกนะ
อ่าใช่
กินเผ็ดได้เหรอ
เอาลอง
นี่ต้องเก็บให้ดีนะ
กดยังจะลองอีกเหรอลองไปชิ้นใหญ่มาเริ่มเทิมแล้วนะ
อย่าให้ทิ้งนะ นี่น้องๆนี่น้องๆ อ้าว อืมเฮ้ยมันกินได้เลยนะ
กินได้เก็บแล้ว
กินได้นะครับผมนี่ดูดูโลโก้แล้วก่อน น้องๆนี่ดูโลโก้นะครับยอดอะทอด
อร่อยจริง
ทอดแหได้ Kfc นะครับไม่รู้ใครใจดีนะครับ พี่กดไม่เอาน้ำล้างคออีกเหรอ น้ำล้างคอสักหน่อยดินะเอาขยะออกมาก่อน เออเออนั่นแหละอ่ะ นี่นะครับ อ่ะอันนี้ของพี่นุ้ยนะครับ โหยสุดยอดนะครับผมก็เป็นอะไรที่ทั้งพี่นุ้ยและพี่กดนะครับเจ้าของช่องนะครับกินได้พี่แค่กินไม่ได้นะไอไอ
อ่า สำหรับคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับผมแล้วก็ขอ
คลิปนี้ลาไปก่อน
เดี๋ยวที่ยังคนละช่อง
ยัง
อ๋อ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ขอบคุณซะเลยนี่นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะต้องขอบคุณนะครับผมพี่แค่เกมนะครับผมยังไงทางคนช่องพี่แค่เกมนะครับก็อย่าลืมมาช่วยกด
ไง
subscribe ให้กับช่อง NNK ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปจบ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.